สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็นะฮะมารับของรับเครื่องตรวจจับโลหะที่ ไปรษณีย์นะฮะในเช้าที่ฝนตก เพราะว่าถ้า พนักงานเขานำจ่ายก็น่าจะบ่ายเย็นนะเดี๋ยวไม่ทันส่งของลูกค้านี่เราก็เลี้ยวเข้าไปรษณีย์ครับพอดีเลยนี่ นี่ครับฝนตกเช้าๆนะ ที่ทำการไปรษณีย์อุดรนะ สั่งรอจ่ายนะวันนี้น่าจะของน่าจะเข้าประมาณห้าสิบเครื่องนะวันนี้ รวมๆราวๆห้าสิบเครื่องนะเดี๋ยวผมจะลง ไปรับของน่าจะได้วนรถมาเอาข้างหน้าเดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนสักครู่นะ เดี๋ยวเราใช้บัตรประชาชนนะเข้าไปติดต่อรับของนะครับ เดี๋ยวก็วนรถไปรับข้างหลังนะว่าเป็นเป็นกล่องใหญ่นะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปเอาของขึ้นรถอ่ะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านนะครับไป เปิดที่บ้านนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างร่วมห้าสิบเครื่องเลยวันนี้ไป กลับบ้านกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับบรรยากาศดีนะฝนตกนะฮะอุดรฝนตกวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่า มีรุ่นไหนบ้างนะเกือบห้าสิบเครื่องไม่ใช่เกือบนะห้าสิบกว่าเครื่องเลยนะ เดี๋ยวดู A 1MAX นี่ A 1MAX นี่ดูของนี่ ของที่เดินเครื่องได้นะยังไม่ได้แยกเลยสตังรูนะเนี่ยสตังรู เดี๋ยวมาดูนะตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นอะไร แต่ A 1MAX แน่นอน แต่จะมีรุ่นจานธรรมดากับรุ่นจานกันน้ำนะ นี่ครับ นะเป็น A 1MAX นะรุ่นจานธรรมดา นี่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมาดูถ้าตัวนี้เป็นจานธรรมดานะ แล้วกล่องนี้ก็จะต้องเป็น จานกันน้ำเอ๊ะเมื่อกี้บอกราคาหรือยัง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบอันนี้จะเป็นจานกันน้ำนะ เหมือนกันกับ รุ่นจานธรรมดาทุกอย่าง ต่างกันที่ราคานะฮะแล้วก็ลงน้ำได้ลงน้ำไม่ได้ นี่ เนี่ยรุ่นจานกันน้ำจะเขียนข้างกล่องว่า A 1MAX จานกันน้ำนะ waterproof coil นะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะจะลงน้ำได้ประมาณเส้นสีเหลืองนะฮะที่ขึ้นหน้าจอ ก็เหมือนกันกับตัวข้างในเลยไม่มีอะไรต่างกันเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู เหมือนกันเลยนะ เนี่ย ต่างที่จานกันน้ำไม่กันน้ำไม่เฉย พันแปดร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนี้นะมันมีอะไรบ้าง มีกล่องละสิบตัวสิบตัวก็เป็นยี่สิบตัวนะฮะ นี่ครับ โอ้โหบี้เลย นี่เป็นถ่านชาร์จนะถ่านชาร์จ นี่เป็น จี พี Pointer นะนี่ สิบ ได้มาสิบตัวรอบนี้นะ ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาท ได้สายคล้องเอวนะซองเน็ต นะซองเหน็บเอวนะใส่เข็มขัดได้ นะสายคล้องเอวนะ สี่ร้อยเก้าสิบบาท นะตัวนี้นะ รุ่นนี้ลงน้ำไม่ได้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบนี้ลงน้ำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้แถมถ่านนะต้องซื้อถ่านแยกต่างหากนะ ใช้เป็นถ่านชาร์จก็ได้นะครับก้อนละสองร้อยห้าสิบบาท หรือว่าใช้ถ่านตามร้านสะดวกซื้อก็ได้แต่แนะนำให้ใช้ถ่านอัลคาไลน์ นะ ตัวนี้จะเป็นนี่ดูจากกล่องแล้วน่าจะเป็น จี พี เอ่อ Gotech นะตัวที่ชี้เป้า Gotech ตัวนี้หกร้อยเก้าสิบบาทนะ ซองนี้ เนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ก็ลงน้ำไม่ได้นะครับตัวชี้เป้า Gotech นะ ก็นี่ ได้เหมือนกับ จี พี Pointer นะไม่ได้แถมถ่านชาร์จเหมือนกันลงน้ำไม่ได้หกร้อยเก้าสิบบาทนะ แล้วก็จะมีนะครับเดี๋ยวดูข้างล่าง ทีนี้ดูกล่องอันนี้ตัวชี้เป้าผีบอกแน่นอนเนี่ย นี่ครับ ชี้เป้าผีบอกนะเป็นรุ่นใหม่นะเวอร์ชันใหม่นะ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะลงน้ำได้ หนึ่งถึงสอง เมตรมีปลอกกันรอยด้วยนะนี่ กันทะลุนะนี่แล้วก็แถมถ่านชาร์จด้วยนะ ลงน้ำได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะ นี่แถมสายชาร์จแถมสายคล้องเอวสาย เหน็บเอวซองเหน็บเอวนะ ลงน้ำได้สบายๆตัวนี้ ทีนี้มาสิบ สิบตัวนะ เฉพาะตัวชี้เป้าดิสามสิบนะเข้าวันนี้นะ ก็คือตัวหกร้อยเก้าสิบกับสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยลงน้ำไม่ได้ไม่ได้แถมถ่านชาร์จแต่ว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยลงน้ำได้ หนึ่งถึงสอง เมตรแถมถ่านชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย X5 นะครับ X5 เอ็กซ์ สิบ Pro นะ เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูข้างใน ตัวนี้เป็นของ X5 นะ X5 เอ็กซ์ สิบ เนี่ย ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะต่างที่ X5 เนี่ย หกพันเก้าร้อย บาท ลงน้ำได้ประมาณเส้นสีเหลืองนะเหมือนในภาพ แล้วก็ ตัวเครื่องนี่สามารถกันฝนได้แต่ว่าจุ่มน้ำทั้งตัวไม่ได้ แต่ว่า เอ็กซ์ สิบ Pro แปดพันห้าร้อย บาทนะ จุ่มน้ำได้ทั้งตัว สาม เมตรเลยนะ ต่างกันคล้ายๆกับ A1MAX จานธรรมดาจานกันน้ำเนี่ย แล้วก็หน้าจอนี่จะแยก ไอ ดี บอกกลุ่มของโลหะนะได้ความลึกสูง อยู่ข้างในกันนะ เนี่ย พวกนี้มีประกันหนึ่งปีนะครับเนี่ยประกันหนึ่งปี มีศูนย์ซ่อมมีอะไรในเมืองไทย นะ มีคร่าวๆนะ X5 เอ็กซ์ สิบ ก็เหมือนกันนะไม่ไม่ต่างกันข้างใน อ๋อลืมบอกลืมบอกพวก A1MAX นี่ก็มีประกันนะฮะมีประกันสามเดือนนะมีศูนย์ซ่อมมีอะไรในเมืองไทยเหมือนกัน นะนี่เป็น Q สามสิบห้า นะฮะ เป็น เป็นน้องใหม่นะฮะ Q สามสิบ เลิกผลิตไปแล้วตอนนี้เป็น Q สามสิบห้า ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะลงน้ำได้ ห้า เมตร มี
สี่ โหมดการค้นหา
แถมหูฟังบลูทูธด้วยนะเดี๋ยวมาดูข้างในกัน มีประกันหนึ่งปีเหมือนกันนะฮะมีศูนย์ซ่อมมีอะไรในเมืองไทย นะรอบนี้ได้เข้ามาสามตัวนะ จริงผมจะเก็บไว้ใช้เองอะตัวหนึ่งรอบที่แล้วก็จะว่าจะเก็บไว้ใช้เองแต่ว่าลูกค้าขอซื้อไปฮะเลย ได้สั่งมาใหม่นี่ จานกอริลล่านะนี่ข้างใน ดูเครื่องอยู่ข้างใต้แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ ลงน้ำได้ห้าเมตรเลยตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะแล้วก็เสียงคมชัดลึกนะ ผมได้ลองใช้ดูแล้วนะ โอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่มุมด้านบนนี้นะนี่โอเคนะครับถ้ามีข้อสงสัยอยากปรึกษาเรื่องการใช้เครื่องหรือว่าขอคำแนะนำนะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับทักมาคุยกันได้นะครับตามที่อยู่นี่แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ